มันเป็นคลาสที่จริงใจมาก
ครับ
โอ้ยขนลุกอ่ะจริงใจมากๆ
อ่า
แล้วก็ไม่ใช่แค่คำว่าเชฟนะ
ถือไมค์ใกล้
คุณมีความเป็นครูสูงมากๆ แล้วก็สิ่งที่ได้รับมันคือไม่ใช่แค่เทคนิคการทำอาหาร แต่มันเป็นการต่อยอดความรู้ในวันนี้ไปในอนาคตข้างหน้าสำหรับใครที่จะเอาไปทำอาชีพ คุณให้เต็ม steam ไม่มีกั๊กไม่มีหลบเล้นหรืออะไรเลยจะถามอะไรคุณตอบหมด นั่นมันคือการเทใจของคำว่าครูให้กับคนเรียน แม้กระทั่งวัตถุดิบคุณก็ไม่มีกั๊กสอนก็จะเท่าไหร่ก็เท่ากัน ไหนจะขนกลับบ้านอีก ไหนจะทำให้ชิมอีก นอกเหนือจากเมนูมันคือมิตรภาพที่ล้ำค่า เงินที่จ่ายมาในวันนี้มันไม่พอที่จะซื้อมิตรภาพดีๆ มันคือความสุขจริงๆ ขอบคุณค่ะ
ๆรู้สึกยังไงกับคลาสวันนี้บ้าง
ได้ความรู้เยอะครับ สิ่งที่แบบว่าเราไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำเป็น แล้วก็ขั้นตอนการทำบะหมี่สิ่งที่เราไม่รู้ เราก็สามารถทำได้ครับ ไปต่อยอดอาชีพได้อีก
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยวันนี้รู้สึกยังไงกับคลาสลาเมียนของผมบ้าง
โอ้โห พี่ขวัญเอาอะไรมาให้ผมทำเนี่ย ดีครับอันนี้เป็นเป็นคอร์สดีนะครับสำหรับคนที่อยากจะศึกษาเรื่องลาเมี่ยนเพราะว่าทำได้จริงๆอยากให้ทุกคนที่สนใจเรื่องเส้นบะหมี่มามามาเรียนกับพี่เชฟเขาได้เลยเพราะว่า
อืม
ลึกแบบว่ารายละเอียดขั้นตอนอ่ะรายละเอียดลึกดีมากแล้วก็ให้ความกระจ่างได้เกือบทั้งหมดที่เราสงสัยครับเพียงแค่เราแค่กลับไปไปฝึกแค่นั้นเองมันก็จะ
ครับ
เก่งเก่งกว่า
เก่งกว่าแน่นอนเก่งกว่าแน่นอน
พี่ขวัญแน่นอนใช่ครับ ต้องขอบพระคุณพี่ขวัญครับ
ครับผม คลาสวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกอบอุ่นมากนะคะ <laughs> ตั้งแต่ได้เห็นเชฟขวัญตั้งแต่อยู่ในวิดีโอ YouTube นะคะ
อ่าครับผม
รู้สึกอยากมาพบตัวจริง
อ๋อ โอเคนะครับ
<laughs> วันนี้เลยได้พบตามจริง
อ่ะแล้ววันนี้เรียนแล้วเป็นไงมั่ง
วันนี้เรียนก็สนุกมากนะคะแล้วก็ครูเอาใจใส่ดีมากเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับผม
ทำตั้งแต่ไม่เป็นจนเป็นนะคะ
อ่า
<laughs> ไม่เป็นก็ต้องให้เป็นนะคะไม่งั้นกลับบ้านไม่ได้
นะครับ ใช่แล้วจะบอกว่าพี่ยูกิเนี่ยสามารถนวดให้แป้งเหนียวได้ด้วยเออแล้วก็ดึงดึงได้แหละแต่ว่าแค่ไปปรับอีกนิดหน่อย
ค่ะ
นะครับอ่ะมีอะไรที่คลาสนี้ควรจะปรับปรุงบ้างผมขอหนึ่งข้อ
เออยังคิดไม่ออกนะคะ แต่มันก็รู้สึกดีไปหมดนะคะ
อ่า
อาหารก็ดีค่ะใช่ค่ะ
พอได้
สถานที่พร้อมนะคะ ขอให้ทุกคนมาเรียนกับครูขวัญนะคะ เชฟขวัญนี่สุดยอดเลยค่ะ
ได้ <laughs> ขอบคุณพี่ยูกิโกะมากนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะครูค่ะ